มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยแล้วสาเหตุแท้จริง หลังมีภาพเขื่อนขุนด่านจะแตกค่ะ จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความ พร้อมกับระบุว่า น้ำในเขื่อนน่ากลัวมาก ถ้าแตกโบ๊ะขึ้นมา หายไปครึ่งนครนายกอ่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังเปิดเผยอีกว่าเขื่อนขุนด่านนี้เป็นเขื่อนที่รองรับน้ำมาจากด้านบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก่อนเก็บกักแล้วก็ผ่านระบายลงสู่แม่น้ำนครนายก โดยอดีตก่อนจะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่นี้มีเขื่อนขนาดเล็ก เรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่าน แต่ไม่สามารถหยุดยั้งปัญหาน้ำท่วมได้ กระทั่งมีการสร้างเขื่อนใหม่ทับของเก่า กลายเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชล สำหรับความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนะคะ เมื่อวาน เพจ เฟซบุ๊ก นครนายกเดลี่ได้ออกมาเผยภาพ เขื่อนขุนด่านปราการชล หลังมีกระแสข่าวลือออกมาว่าเขื่อนจะแตกนะคะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวระบุข้อความเอาไว้ว่า ข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวครับ จากเขื่อนขุนด่านปราการชล จะเปิดสปีดเวย์ความยิ่งใหญ่สวยงาม จะกลับมาแล้วครับ ภาพงดงามของเขื่อนขุนด่านปราการชลจะได้ให้ท่านได้ชม ในวันที่ สาม และ สี่ ตุลาคมนี้ เขื่อนจะระบายน้ำไปช่วยภาคเกษตรที่โครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษานครนายกท่าหุบ และได้ประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยวด้วย ส่วนเรื่องความมั่นคงของเขื่อนนั้นมีความมั่นคงแข็งแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนความรักของผอ.เขื่อน ไม่มีปัญหาครับ ผมเขื่อนขุนด่านปราการชล ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว โดยการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาขุนด่านปราการชลนะคะ ขอชี้แจงและให้ความมั่นใจกับสำหรับนักท่องเที่ยว และทุกภาคส่วน ทราบถึงสถานการณ์ของเขื่อนและการบริหารจัดการน้ำของเขื่อน เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นเขื่อนคอนกรีต บดอัดแน่น ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้งานมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบหก ปี เขื่อนมีความจุ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ที่ระดับเก็บกัก ตัวเขื่อนมีความมั่นคงสูง และแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวเขื่อนเองเรามีเครื่องตรวจสอบ วัดพฤติกรรมเขื่อนประมาณ แปดร้อย ชิ้นสำหรับวัดการไหลซึมของเขื่อน วัดการเคลื่อนตัวของตัวเขื่อน แล้วก็วัดอุณหภูมิภายในตัวเขื่อนเป็นต้น ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้มีการตรวจสอบเขื่อนตลอดเวลา สถานการณ์น้ำในเขื่อนณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม ปริมาณน้ำในเขื่อน สองร้อยสิบสามจุดสามแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโครงการได้วางแผนที่จะกักเก็บน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นฤดูฝน ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการเอาไว้ว่าจะสิ้นฤดูฝนประมาณกลางเดือนตุลาคม ถ้าโครงการสามารถกักเก็บน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผลดีอย่างมากกับชาวนครนายก และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อช่วยเหลือในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึง กิจกรรมที่สำคัญที่ใช้น้ำจากเขื่อนในช่วงฤดูแล้งนี้ หนึ่ง กิจกรรมภาคเกษตร ช่วยพื้นที่ภาคเกษตรของขุนด่านปราการ สองหมื่น ไร่ และช่วยพื้นภาคเกษตร โครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษานครนายก หนึ่งแสน ไร่ สอง กิจกรรมเพื่อการอุปโภคและก็บริโภค ประปานครนายก ประปาหมู่บ้าน ศูนย์ภูมิรักษ์ มูลนิธิชัยพัฒนาและก็ราษฎรที่ติดแม่น้ำนครนายก สาม กิจกรรมระบบนิเวศในการผลักดันน้ำเค็ม เจือจางน้ำเสียให้กับแม่น้ำนครนายกเป็นหลัก สี่ กิจกรรมประมงในแม่น้ำนครนายก ห้า กิจกรรมท่องเที่ยวของจังหวัด การระบายน้ำของเขื่อนนั้น เราไม่มีปัญหา โครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาขุนด่านปราการขอยืนยันว่าเขื่อนขุนด่านปราการมีความมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบริหารจัดการน้ำได้ไม่มีปัญหาทั้งในเขื่อนและก็ท้ายเขื่อน และได้ประโยชน์ทุกกิจกรรม ทั้งนี้นะคะ นครนายกเดลี่ได้ชี้แจงแล้วว่าภาพที่มีการเผยแพร่ทั่วโลกโซเชียลนั้นไม่ใช่เขื่อนจะแตกแต่อย่างใด ขออย่าให้เป็นกังวลค่ะ ขอขอบคุณนครนายกเดลี่และขอขอบคุณในไลน์เอ็กซ์เพรสค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ